วัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ บอกเล่าก้าวมาดูวันนี้นะครับ ก็ยัง อยู่ ด้วยกันนะครับ นานแล้วไม่มีโอกาสได้มาทักทายสวัสดีสมาชิก เป็นรายการสดนะครับ ส่วนมากก็จะส่ง ในเรื่องของ คลิป มาทักทายสวัสดีคุณผู้ฟังนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยัง รักและคิดถึงนะครับ หวังดีแล้วก็มีสิ่งดีๆมาฝากสมาชิก บอกเล่าก้าวเข้ามาดูทุกๆคนนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ยังถือว่าเป็นวันหยุด วันพักผ่อนสำหรับใครหลายๆคนนะครับ บางคนก็ยังทำงานอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ บูเซ็กเทียนได้กล่าวไว้ว่าในเมื่อชะตากรรมไม่ได้สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับเรา ทำไมเราไม่สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับ ชะตากรรมของ เราเอง ด้วยมือของเราเอง ในเมื่อไม่สามารถสร้างหรือเปลี่ยนแปลงได้จง กำหนดชะตากรรมด้วยน้ำมือของตัวเองเพื่อให้ชีวิตประสบความสำเร็จให้จงได้ ดังนั้นวิธีคิดในการสร้างความ สำเร็จหรือว่าสร้างชีวิตให้ประสบความสำเร็จ นะก็สามารถสรุปได้นะครับ วันนี้คัดมาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่ ได้ พิมพ์ถึง 14 ครั้ง ฉบับที่ผมอ่านเป็นครั้งที่ 14 ครับอาจจะมีครั้งที่ 15 ก็ หรือมากกว่านั้นก็ไม่ทราบได้นะครับ ข้อคิดการทำงานสำหรับชีวิตก้าวหน้านะครับ 1 คือมีความมุ่งมั่นจริงจังต่องานที่ทำ และก็ไม่ละทิ้งกลางคันครับ ข้อที่2ครับมีความเชื่อมั่นในตนเองและเชื่อว่าจะสร้างสรรค์งานที่รับผิดชอบให้ลุล่วงได้ด้วยพลังกายและใจที่มีอยู่อย่างเต็มความสามารถ 3 มีความกล้าในการเผชิญกับปัญหา มุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาเสมอครับ 4 มีความพยายามที่จะสร้างเป้าหมายในชีวิตอย่างท้าทาย 5 มีความกล้าที่จะ เสี่ยงกับสิ่งใหม่นะครับบนพื้นฐานของความถูกต้อง และปลอดภัย 6 มีความพร้อมที่จะยอมรับคำติชมของผู้อื่นด้วยจิตใจที่เปิดกว้าง 7 มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และก็คิดในมุมมองใหม่ๆนะฮะ 8 มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับความมอบหมายและอุทิศตนเพื่อให้กับงานอย่างเต็มที่นะฮะ จงสร้างความยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตให้ประสบความสำเร็จ เพื่อกำหนดชะตากรรมให้เป็นไปอย่างที่ต้องการ ด้วยตัวของเราเองนะครับนี่คือบทสรุปของหนังสือเล่มนี้ตอนนี้นะครับตอนที่ 77 ของข้อคิดการงานสำหรับชีวิตก้าวหน้าครับ เป็นหนังสือที่เรียบเรียงโดยคุณเบญจวัฒน์ ครับ ขอบคุณนะฮะก็ได้นำข้อคิดดีๆมา เผยแผ่ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันครับ บอกเล่าก้าวมาดู โอกาสหน้า มาทักทายนำสิ่งดีๆมาฝากสมาชิกทุกคนเช่นเดิมครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ